ขั้นตอนศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตาประยุทธ์ ผลการประชุมนัดพิเศษของ 9 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาคำร้องคดี 8 ปีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีคำสั่งให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดส่งสำเนาบันทึกการประชุมและรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ 501 วันอังคารที่ 11 กันยายน 2561 ซึ่งมีวาระการประชุมรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 วันศุกร์ที่ 7 กันยายน 2561 มาที่ศาลรัฐธรรมนูญภายในวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 และกำหนดนัดพิจารณาคดีครั้งต่อไปในวันพุธที่ 14 กันยายน 2565 ชี้ให้เห็นว่าการเรียกเอกสารดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากมีคำชี้แจงของนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหลุดออกมา โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าบันทึกการประชุมครั้งที่ 500 ของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญมีข้อมูลไม่สมบูรณ์และมีข้อบกพร่องอยู่ไม่ได้มีการรับรองรายงานการประชุม ฝ่ายค้านจึงใช้เอกสารบันทึกการประชุมครั้งที่ 501 เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2551 ซึ่งเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายมีเนื้อหารับรองการประชุมครั้งที่ 497 ถึง 500 ซึ่งถูกระบุว่ามีความถูกต้องมาหักล้าง จึงได้ยื่นเอกสารไปให้ประธานรัฐสภาเพื่อส่งต่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ แสดงว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้น้ำหนักในเรื่องนี้พอสมควรจึงขอเวลาในการให้ฝ่ายสำนักงานเลขาธิการสภาทำการตรวจสอบและส่งเอกสารทั้งหมด คงต้องรอการพิจารณาในวันที่ 14 กันยายนอีกครั้งว่าตุลาการจะมีความเห็นอื่นใดในการเรียกข้อมูลหรือพยานหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ ถ้าไม่มีแล้วศาลก็จะประชุมปรึกษาเพื่อพิจารณาและวินิจฉัยคดี สัปดาห์หน้า อาจจะได้รู้ชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์ในเก้าอี้นายก